แดงจึ่งขึ่งครับ เกิดอยู่หก ดอกกำลังแกง โอ้ย เพิ่นแดงจึ่งขึ่งครับผม ดอกนี้ จูมเห็ดก่อ นี่งามนะครับ นี่ครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม ทุกคน ตอนเช้าอีกคือเก่านะครับผม มาเลาะหาเห็ดก่อแดงหมายเก่า บ่รู้ว่ามื้อนี้สิเป็นจั่งใดนะครับเนาะ มื้อนี้คนหลายหลายนะครับ บ่รู้ว่าเฮาสิหมานบ่ ติดตามลุ้นนำกันนะครับ มากับน้องแพงแล้วก็น้องบ่าว สามสี่คน มีบ่
ยัง เห็ดแดงยังบ่ได้คือเก่า ได้เห็ดเฟืองอยู่
อ่ะ เลาะไปเรื่อยๆ เห็ดแป้งนะครับ หลายดอกอยู่ครับผม เก็บไปเรื่อยๆนะครับ เห็ดแป้งก็ได้ อันนี้บ่เคยกินนะครับ ดอกบ่ค่อยใหญ่ ดอกน้อยๆ พอดีแกงครับผม ปวกกิน แป้งนะครับผม พอแล้วครับดอกหนึ่ง นี่อยู่ใต้ใบไม้นี่ครับผม เห็ดก่อแดง ดอกเรือตาเพิ่น นี่เห็ดหาด อีกดอกครับผม อีกสองดอก หนึ่งกินกับแจ่วนะครับเนี่ย เห็ดหาดเนี่ย หวานดี เห็ดหน้าแร่ครับผม ดอกนี้ เห็ดกอบ่มีพอดอกครับ อันนี้ก็ฮ่มเห็ดกอครับมึง เหลืออยู่นี่จุ่มหนึ่งครับผม เห็ดกอ นี่ น่าจะมีคนมาเก็บแล้วครับ เหลืออยู่ดอกเดียวน้อยๆ อีกจุ่มหนึ่งครับผม ใต้คุ้มไม้นี่ดอกหนึ่ง นี่มันก็จะเหลือดอกลับๆแบบนี้แหละครับผม เก็บแป้งก่อนครับผม เสียดายมันนะครับ เวลามันออก นี่ หลายดอกอยู่ โอ้ เนี่ย เห็ดนาแหละ สามดอก ข้างหน้านี่เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งตอง เห็ดผึ้งเขานะครับ เป็นอีกดอกหนึ่ง เห็ด จุ่มเห็ดนาแหละ โอ้ย เปื่อย เห็ดกอ สองดอก สามดอก สี่ดอก ดอกกำลังแกง โอ้ย เพิ่นสะใบไม้ไปแล้วครับผม นี่เพิ่นบ่เห็น ไปเรื่อยๆนะครับผม ดอกนี้ อู้ อีกดอกหนึ่ง กอแดงใน เห็ดนาแหละ สองดอกครับ เห็ดกอแดง มื้อนี้หายากนะครับผมเนี่ย ย่างมาหลายโฮมแล้วบ่ค่อยมีนะครับ กอแดงไง เรียบร้อย เพิ่นไต่เอาตอนกลางคืนนะครับผม ช่วงเช้าๆนี่เหลือบ่หลาย เห็ดน้ำแป้ง หลายดอกอยู่ครับ แต่ว่ามันดอกเฒ่าๆ ได้บ่ ถ้าดอกนิ่มแล้วก็บ่เอานะครับผม เลือกเอาดอกแข็งๆครับผม ได้อยู่ กำลังออก จุ่มเห็ดแป้ง ดอกงามเลยครับ เห็ดผึ้งเหลือง โอ้ เบิ่งดอกนี้ งามนะครับนี่ แกงหวานครับ เห็ดนาแหล่ ดอกหนึ่ง เบิ่งหมู่มันเฒ่าเบิดครับผม นั่นเห็ดหยัง ได้บ่ เห็ดแป้ง ได้อยู่ครับดอก ดอกหนึ่งครับผม เมื่อวานนี้ผมจ่งเห็ดก่อแดงไว้นี่หลายเติบนะครับผม เบิ่งหัวเคียมุนเบิด เรียบร้อยครับผม เอาเก็บไปแล้ว เหลืออยู่ดอกเดียว จุ่มหนึ่งน้อยๆครับผม เหลืออยู่ครับผม ดอกหนึ่ง โอ้ ดินเริ่มแห้งแล้วครับผม นะ ดอกแตกเบิด แต่ว่าหวานนะครับ เห็ดแห้งๆแบบนี้ บ่ถืกฝน จุ่มหนึ่งครับผม ใบไม้ปกอยู่ นี่เหลืออยู่ดอกหนึ่ง ใต้ใบไม้ โอ้ ดอกงามอยู่ครับผม โอ้ล่ะ แดงจึ่งขึ่งครับ ดอกเดียว อีกดอกครับผม ดอกงามอยู่ครับ ขามันใหญ่ ดอกหนึ่งครับผม หม่องละดอก พู้นอีกครับผม ดอกหนึ่งกับอีกจูมหนึ่งนะครับ นี่จูม สองดอก จูมหนึ่งครับผม เอาละ หม่องละดอกไปเรื่อยๆ พ้อเห็ดละโงกครับผม นี่ลงมาได้ใส่นี่สองดอกนะครับ ละโงกที่ออกเลย สองดอก ไปเรื่อยๆครับผม ดอกหนึ่งครับ ดอกหนึ่ง นี่ จูมหนึ่ง แล้วก็จูมน้อยๆครับผม สามดอก สามสี่จูม อู้ ดอกนี้แตกเบิด ครับผม นี่ครับ เหลือแต่จูมน้อยๆ เอาโลดครับผม นี่เด็กดอกหนึ่ง แนมดีๆครับผม ดอกเหลือตามันลี้อยู่ ดอกครับ อุ้ย งามๆเลยดอกนี้ อีกดอก สองดอก สามดอก สามจูม เห็ดหน้าแหล่ สองดอก อีกดอกหนึ่ง นี่งามอยู่ครับผม แดงๆอยู่นี่ดอกหนึ่งครับผม อุ้ย หม่องละดอกอีหลีครับผมมื้อนี้ งามๆ อุ้ย ดอกหนึ่ง สองดอก นี่เด้ดอกหนึ่ง นี่ บานเพอเวอร์ เลือกบ่ได้นะครับมื้อนี้ แต่ว่ามันเฒ่าโพดแล้ว ปล่อยไว้ดีกว่าครับผม มันดำแล้วครับ ได้บ่ดอกนี้ อุ๊บ เออ ขาวๆจังซี่เอาอยู่ครับผม ไข่เห็ดละโงกครับผม นี่บ่แม่นมันสิออกตินี่ เป็นไข่ขึ้นมาแล้วครับ อีกดอกหนึ่งครับผม เห็ดเผิ้งนี่ ขึ้นราเบิด ดอกนี้ได้บ่ อู้ ขึ้นราคือกันครับผม นี่อีก เปื่อยเบิดแล้วตัวนี่ เห็ดเผิ้ง มาบ่ทันครับ ดอกหนึ่งครับผม ก็มีหมู่ติ หม่องละดอก หน้าแร่ครับผม สองดอก เห็ดนาแลดอกงามอยู่นะครับเนี่ย เสียที่มีดอกเดียว ว่าเป็นหมู่นะครับ เห็ดหยังนี่ นี่ก็เป็นเห็ดกอนะครับ เห็ดผึ้งข้าว อีกดอกครับ มีอยู่สามดอก เห็ดแป้งนี่ก็ดอกงามครับผมนี่ ดอกแข็งดี นี่พอแล้วเห็ดกอ หมู่หนึ่งบานเบิดพี่น้องครับผม นะ อู้ ดอกตูมข้างล่างมีอยู่ เกิดอยู่หกๆ ก็เลยบ่มีคนเห็นครับนี่ ดอกบานนิดนึงกินหวานๆครับผม นี่ ดอกจูมมีอยู่นี่ โอ้ย ปวก ปวกนำแล้ว นี่บานกำลังงามครับผม นี่ดอกนึงไง ดอกนี้เบี้ยวๆ หินทับนะครับนี่ อีกดอกครับ โอ้ย โอ้ นี่อีกดอกนึงกำลังเห็นครับผม เห็ดนาแหละ อีกดอกครับ อื้อหือ ดอกใหญ่นะครับนี่ หาอีกดอก แดงจึ่งขึ่งครับผม ดอกนี้ อู้ แม่นบ่ แม่นนะครับ เห็ดกอ บ่มีหมู่ใหญ่เลยครับมื้อนี้ เก็บไปห่างๆ เห็นอยู่นี่ สองจูม กำลังเกิดนะครับ ดอกน้อยๆ จูมน้อยมัน โอ้ย เกิดอยู่เลย จุ่มน้อยๆ เอาโลด เติมกันไป นี่ครับผม หมานเติบอยู่ เห็ดนาแลอยู่นี่ สามสี่ดอก ครับ ดอกกำลังงาม เห็ดผึ้งเขาตัวนี้ บานเบิดแล้วครับ ถืกแดดจนว่าแตกเบิด ครับ ดอก อู้ ดอกหนึ่งครับ เห็ดกอ บานแล้ว ดอกเดียวครับผม โอ้ นี่เด้ หูมัน จุ่มหนึ่ง สองจุ่ม โอ้ บ่แม่น อันนี้บ่แม่นครับผม เห็นแดงๆ นึกว่าจุ่มเห็ดกอ นี่ งามนะครับ อีกจุ่มหนึ่งครับ เอา นี่ครับผม หม่องละดอกกะหมานอยู่ครับ ได้หลายเติบอยู่ครับผม เอา เดี๋ยวก็สิอวยกลับนะครับบัดนี้ ย่างมาไกลเติบแล้ว นี่เด้ จุ่มหนึ่ง สองจุ่มแล้วนี่ โอ้ ว่ามันเบิดบ่เบิด นี่ เกิดมาเรื่อยๆ สามจุ่ม เอาแล้วครับผม มืดมาแล้วครับ ก็คือสิพอส่ำนี้ครับผม เดี๋ยวก็สิฟ้าวลงเขาไปนะครับเนาะ จั่งไปสรุปผลงานกันอยู่ทางล่างนะครับ ว่าสิหมานปานใด มื้อนี้ก็หมานเติบอยู่นะครับผม มื้อนี้คนหลายก็พอได้เก็บได้เล็มไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ได้หลายเติบอยู่ ลงเขามาแล้วครับผม ก่อนกลับบ้านมาเบิ่งผลงานกันครับ ถือว่าหมานเติบอยู่มื้อนี้ก็ได้ เห็ดห่างๆนะครับผม เริ่มห่างนะครับเนาะ นี่ครับ เห็ดดอกเห็ดดิน เห็ดกอได้บ่หลายปานใดมื้อนี้ เห็ดกอเพิ่นมาไต่ไปก่อนแล้วนะครับ แต่ว่าผมไปนำหุมเห็ดกอก็ได้หม่องละดอกสองดอกไปอยู่นะครับผม ก็ได้ดอกตูมหลายเติบอยู่ ดอกบานก็มีนะครับผม เห็ดผึ้งเขา เห็ด
เห็ดละโงก
นาแล เห็ดดิน เห็ดรวมทั่วไปแล้วครับผม เอ้า หมานอยู่ครับผม นี่สามตานะครับเนาะ ก็ได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็กลับบ้านแล้วครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับ ทุกการติดการตามครับผม เอาไว้คลิปหน้าพามาเก็บใหม่ครับ ส่วนสิไปหมายใดนั่นก็เอาไปลุ้นกันต่อในคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า